กราบสวัสดี FC สู่ผู้สุคนครับมื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านหนองแคนตำบลสาวแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดบั้งที่หนึ่งแอดเทวดาบั้งที่สองจอเจริญสุขบั้งที่สามทำยุ่นสี่สอแท็กเตอร์ห้าวุฒิชัยเบิกฟ้าหกปูสีเบิกฟ้าหนึ่งเจ็ดสอลึกลับแปดกำไลเงิน เก้าปูสีเบิกฟ้าสองสิบน้องนับดาวสิบเอ็ดกล้องเวหาพยัคฆ์อีสานสิบสองหนึ่งเจริญทรัพย์สิบสามปูสีเบิกฟ้าสามสิบสี่เจ้าพอแค้นค่ำนะครับสิบห้าเทพประธานพรสิบหกปูสีเบิกฟ้าสี่สิบเจ็ดสื่อเป่าเองสิบแปดปิยะสุดขอบฟ้าสิบเก้านครคำน้อยครับตุลาการโดยกะทิลอยฟ้าบวกไพ่ดำน้อยเสียงสวรรค์บวกซี่หมงคนราศีบวกตุตุนะครับผมฝีทุกที่ยืนนะครับอ่ะอย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับมืออื่นนะครับผมบ้านหนองแคนครับสาวแฮฟรีทุกที่ยืนครับส่วนมัดเดาทางสูงลุงหลอด FC มีให้เหมือนเช่นเคยนะครับผมแอดเทวดาครับจอเจริญสุขถ้ำยุ่นซอแท็กเตอร์ สอลึกลับกำไล่เงินนะครับผมอ่ะผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้มานะครับบอกไว้ก่อนนะครับเป็นความชอบส่วนตัวบ่ได้เกี่ยวข่ายบังไฟใดๆทั้งสิ้นบ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับเห็นด้วยก็ตามเห็นต่างก็สวนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ